การที่เราส่วน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคนเป็นเพื่อจะให้เขาลดความคิดไม่ดีต่อเราผลบุญที่ทำให้เขามันจะช่วยได้ไหมหรือต้องทำอย่างไร ก็คือ จากตัวเราไม่เหตุไม่ได้เกิดที่ตัวเรา เราไม่ได้โกรธอาฆาตพยาบาทคือตัวเขาคิดเองเองเขาก็เล่นเองก็เราก็นิ่งก็คือเราไม่ ให้เขาตบมือข้างเดียว ในอุทิศส่วนกุศลก็คือเราไม่คิดซ้ำ เราไม่คิดเพิ่มกำลังให้เขาให้เขาดึงเรามาอยู่ ในระดับเดียวกับเขา คือต้องเอาคืน ความไม่พอใจความหงุดหงิดใหม่ๆก็ต้องสู้กับความหงุดหงิดจากความโกรธก็ลดจากความโกรธเหลือแค่หงุดหงิด ใช่ไหม แต่ถ้าเผื่อโกรธแล้วมันลดไม่ได้มันก็จะกลายเป็นอาฆาตพยาบาทเอาคืน ดังนั้นตัวโกรธจะเป็นตัวเช็คกรรมฐานโยมเลย หายใจช้าๆให้มันผ่านอารมณ์มันผ่านไปโยมจะเห็นว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ขอกันกินมากกว่านี้ เขาจ้องเราอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้นู่นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ เพราะพวกนี้พอเราไม่นั่นเนี่ย เหมือนคนปล่อยของ ถ้าปวดโยมไปกลัวมากหรืออะไรมากปั๊บมันก็ของมันก็ไอ้นั่นคือเราก็เท่ากับเขาจิตใส่เราได้ แต่ถ้าเราจิตสูงกว่า เขาใส่เราไม่ได้ เรื่องเดียวกัน เขาทำให้เราโกรธนั่นก็คือเขาปล่อยของใส่เราแล้ว แต่เราไปโกรธตามเขาคือของเขาก็เข้าตัวเรา แปลง่ายๆทำไมพระถึงนิ่งพระถึงต้องอุเบกขาพระต้องถูกสอนเรื่องนี้ก่อนเลยติวเข้มเรื่องนี้เลยเรื่องการรับอารมณ์ภายนอก เนี่ยพระต้องติวเข้มไม่งั้นอยู่ไม่ได้ เดินไปบิณฑบาตเห็น นู่นเห็นนี่ปั๊บกลับมานอน จำวัดกับฟุ้งแหละ อยู่ไม่ได้ โดนของใส่ทุกวัน ไม่ใช่เล่นของคุณไสยอะไรนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันโดนของตลอด แปลให้ง่ายๆโยมจะไล่ของก็คือ จบไม่รับไม่ให้ของมันมีกำลัง นั่นแหละ นะ